รีวิว realme สิบสี่ ที ห้าจี ประสิทธิภาพจัดเต็มในราคาเบาแค่เอื้อม วันนี้เรามาแกะกล่องกันก่อนครับ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นกล่องสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีเข็มเปิดถ่ายฟิล์มคู่มือการใช้งานทั่วไป แล้วก็เคสใสที่เป็นแบบซิลิโคนแบบขุ่นมาให้ เปิดออกมาอีกชั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สีที่เราได้มาก็จะเป็นสีม่วง Lightning Purple สีสันสวยงามแบบนี้เลย และท้ายสุดในกล่องนะครับก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์มาให้ ตัวเครื่องในสีม่วง Lightning Purple มาในแบบสวยงามนะครับ ขอบตัวเครื่องก็จะเป็นแบบแบนทั้ง สี่ ด้านนะครับ จับถือได้สะดวกรู้สึกว่ากระชับมือมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ รุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะครับ แต่ว่าความแกร่งก็ยังจัดเต็มแบบ ไอ พี หกสิบเก้า กันน้ำกันฝนท้างานผ่านฝนน้ำกระเซ็นน้ำร้อนอะไรก็ได้หมด ว่าแล้วก็ขอสะบัดน้ำล้างมือกันน้อย เห็นแล้วชุ่มๆขนาดนี้แค่สะบัดสะบัดออกก็ใช้งานต่อได้ หน้าจอเปียกๆแบบนี้ก็ยังใช้งานได้แบบไม่มีสะดุด อีกอย่างที่ให้มันก็จะมี Bionic วี ซี Cooling ระบายความร้อนได้รวดเร็ว มาต่อที่หน้าจอกันหน่อยเป็น AMOLED eSport หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ จอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ใช้งานลื่นๆเล่นเกมได้ติดนิ้ว ขอบก็บางเฉียบจริงๆ ส่วน ซี พี ยู ใช้เป็น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ห้าจี เอามาลองเล่นเกมก็ยังใช้งานได้สบาย แล้วก็มี จี ที Boost เสริมความแกร่งให้อีก อย่างตอนนี้ก็ลองเล่น พับจี Mobile นะครับ frame rate ก็วิ่งนิ่งๆที่ประมาณ สี่สิบ เฟรม รุ่นนี้ก็ยังให้แบตเตอรี่ไททันความจุใหญ่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ถ้าแบตจะหมดก็ชาร์จเร็วได้ด้วย สี่สิบห้า วัตต์ fast charge เห็นแบบนี้แล้วกล้องหลังก็ยังจัดเต็มที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล จบได้ในหลังกล้อง ถ้าไม่เชื่อเรามีภาพตัวอย่างมาให้ชมกันแบบนี้ แล้วนี่ก็คือ realme สิบสี่ ที ห้าจี พร้อมให้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้ในราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท